แล้วครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันในช่อง กระต่ายสองล้อนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะข้ามฝั่งไป จากฝั่งพระนครนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งธนบุรีนะ นี่เราจะมาเริ่มต้นด้วย เราจะมาเริ่มกันที่สะพาน สังอีนะครับ หรือ ที่เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือสะพานกรุงธนนะครับ
ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มกันที่สะพานกรุงธนนะครับ หรือว่าสะพานซังอีในปัจจุบันนะครับ คือเราจะข้ามไปฝั่งธนบุรีนะครับ แล้วก็วิวที่เราจะเห็นเนี่ยคือสะพานพระราม8เนาะ สะพานแขวนนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งธนบุรีกันนะครับเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ วัด ปากน้ำภาษีเจริญและคลองบางหลวงนะครับ ผมจะมีมุมถ่ายภาพให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ มุมสวยๆนะ
ต้นสายเห็นแล้วนะครับ ปิดไปแล้ว
ครับและจากจุดนี้นะครับ ผมอยู่บนถนนเพชรเกษมนะครับ หรือว่าถนนหมายเลข4นะครับ ผมจะขอเร่งวิดีโอเนาะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปทาง ถนนเทิดไทยนะครับ ซึ่งจะต้องเข้าซอยถนนเพชรเกษมซอย 23 นะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะ เดี๋ยวผมจะกลับรถเข้าซอยตรงนี้นะครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูพระใหญ่แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูมุมลับนะครับที่มี2จุดนะ เราจะเข้าซอยเพชรเกษม 23 นะครับ บอกว่าน่าจะอยู่ฝั่งข้างหน้า
เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้ เราก็ผ่านหน้าโรงพยาบาลพญาไท3แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าซอย เพชรเกษม 23 ตรงนี้เลยนะครับ เราจะไปชมพระใหญ่นะครับ ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญกันก่อนนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปที่วัดกันก่อนนะ ตรงนี้นะครับเป็นซอยเพชรเกษม 23 นะครับ จะไปทะลุกับถนนเทิดไทยนะครับเพื่อนๆ เราก็เข้าซอยตามซอยไปเลยครับ และแน่นอนครับถนนที่กรุงเทพถ้าเป็นถนน ทางลัดเนี่ย จะมีลูกระนาดนะครับ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับ
ทางค่อนข้างจะแคบนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ทุกคนองค์พระโดนปรับปรุงอยู่อะตอนนี้เห็นพอจะเห็นไหม เดี๋ยวผมพาไปดูมุมลับที่เขาถ่ายรูปกันนะ ตอนนี้เราอยู่ในวัดนะ เดี๋ยวเราจะปักภาพ เราจะปักไว้ที่มุมลับนะครับ ตรงแยกด้านหน้านี้นะครับ ตรงแยกด้านหน้านี้นะเพื่อนๆจะสังเกตนะครับเราต้องเข้าตรงแยกเทิดไทย 26 ตรงนี้นะครับอยู่ซอย
ครับและจากแยกวุฒากาศนะครับ เราจะเข้าซอยเทิดไทย 26 นะครับ มันจะเป็นซอยแคบๆนะ เพื่อนๆต้องสังเกตดีๆนะครับ แนะนำว่าให้ขับมอเตอร์ไซค์มาหรือไม่ก็เรียกรถสาธารณะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูมุมสวยๆตรงนี้กันก่อนนะ ตามไปเลยครับเพื่อนๆ ทางค่อนข้างคดเคี้ยวนะครับ
โอเคครับ นี่เป็นมุมลับนะครับ ที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันเนาะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมกันดูนะครับ ว่าด้านในนะครับเป็นยังไงบ้าง นี่ครับเขาจะมีป้ายตลอดทางเลย ผมเคยมารอบนึงแล้วนะ ตอนนี้เขาปิดปรับปรุง นี่เราจะเห็นองค์พระตรงนี้นะครับ มุมนี้อย่างสวยเลยครับ จะบอกว่าถ่ายรูปมุมนี้คือสวยมากเลยนะ นี่ท่านเป็นแนวนี้นะ เราไปดูตรงสักก่อน มาวันที่เขาปรับปรุงองค์พระ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูมุมกัน ครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับ อีกมุมหนึ่งก็เป็นร้านกาแฟเนาะ ก็ อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆมาถ่ายรูปเนาะ เดี๋ยวเราออกซอยไปก่อนนะครับ ซอยเดิมก่อน
จริงๆ ถ้าองค์พระของวัดปากน้ำภาษีเจริญไม่ได้ปรับปรุงนะ เป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยครับทุกคนสำหรับมุมนี้นะ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปมุมลับอีกมุมหนึ่งนะครับ เป็นอีกด้านหนึ่งขององค์พระนะครับ ที่มีความสวยไม่แพ้กันนะครับ แต่ช่างน่าเสียดายนะครับ ที่เขากำลังปรับปรุงอยู่ แต่ผมก็จะพาเพื่อนๆไปชมนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไป อู่เรือนะครับ
ตรงนี้นะครับแยกเพชรเกษม แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายไปนะครับ เลี้ยวซ้ายไปนิดเดียวนะเพื่อนๆสังเกตนะมันจะเป็นซอยเล็กๆนะครับ ตรงนี้เลยนะ ซอยนี้เลย ซอยด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้นะ เข้าสู่ซอยเพชรเกษม15แล้วครับ อู่เรือคาเฟ่ นี่ซอยนี้นะครับเพชรเกษม15แยก9นะครับทางค่อนข้างแคบ จะมีป้ายบอกทางตลอดเลยนะ เพื่อนๆก็เข้ามานะสำหรับมอเตอร์ไซค์ ก็ไปจอดด้านในได้นะเห็นไหมเห็นมุมนี้ปะสวยมาก เห็นมุมนี้ปะครับสวยมากเลย เนี่ยถ้าถ่ายมุมตรงเนี้ย สวยมากเลยครับเพื่อนๆ พาไปดูด้านในครับ เนี่ยเดินกันไปทางนี้นะ เราเห็นองค์พระไหม สวัสดีครับ
ครับ
ร้านกาแฟเขาเปิดไหมครับ
เปิดครับทั้งปีเปิด
อันนี้เขาใช้เป็นส่วนลดกาแฟข้างในใช่ไหมครับ
อาหารอะไรก็ได้ ลด20
อ๋อ
ครับกาแฟก็ลด20
ครับ
นะครับ
ขอบคุณครับเขาลุงครับตรงองค์พระนี่เขาปิดนานไหม
โอ้โหนานทีแรกว่าปี
เปิดเมื่อไหร่เนี่ย
ใหม่ เสร็จไปมาสงกรานต์เสร็จไม่เสร็จแล้ว ช่างไม่มี
ประมาณมีกำหนดเปิดไหมครับ
เมษาไปแล้วละมั้ง ช่างไม่มีช่างคนจีน
<laughs> อ๋อ
กลับไปแล้วก็ยังไม่มา
โอเคขอบคุณครับ นี่ครับก็จะมี ลูฟี่นะครับมีแก๊งโจรสลัด โอเคครับเพื่อนๆตั๋วนี้นะใช้เป็นส่วนลด ร้านกาแฟด้านในนะครับ เดี๋ยวนั่งจิบกาแฟก่อน มีตู้ให้เล่นด้วยอยากได้นี้ว่ะ อยากได้เนี้ย100นะ ก็มีตู้คีบมีโกดักด้วย นี่ทำงานเลยมาวันที่เขาทำเลย จริงๆสวยมากเลยนะผมเคยมาละรอบหนึ่ง จะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูด้านบนก่อน เสียดาย ปกติก็จะมีเรือวิ่งผ่านนะครับเป็นเรือ นักท่องเที่ยวนะเขาจะวิ่งผ่านคลองภาษีเจริญตรงนี้นะครับ วิ่งแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ของวัดปากน้ำภาษีเจริญนะแล้วก็มุมถ่ายรูปที่สวยๆอะตรงจริงๆตรงนี้แหละ จริงๆด้านล่างตรงนี้ครับจะถ่ายมุมสวยมากแล้วก็หันไปมองเห็นพระเดี๋ยวผมหาฟุตเทจให้นะครับพอดีผมเคยมาแล้วล่ะรอบนึง อยากจะแชร์เรื่องราวให้เพื่อนๆไง นี่เขาก็มีโต๊ะนั่งกินอะไรด้วยนะแล้วก็แบบมุมถ่ายรูปสวยๆครับเพื่อนๆว้าวอะไรน่ะ อะไรแบบ นี่ก็จะมีภาพต่างๆเก่าๆนะ มาสะดุดรูปอะไรฮะ นี่ผมมาสะดุดรูปนี้แหละ ว้าว เดี๋ยวโคกนะเดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟกินกันนะ นานแล้วครับ เขา ปรับปรุงนานไหมครับ <laughs> น่าจะ
ก็น่าจะนานอยู่ค่ะต้องรอประกาศจากทางวัดเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่
ผมเอาอเมริกาโน่เย็นครับ
ได้
ตอนนั้นสวยมากเลย <laughs> คนเยอะด้วย ส่วนมากเป็นคนจีน
ใช่
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ นะคะ
งั้นสั่งกาแฟกินนะเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไป คลองบางหลวงเนาะ นี่สังเกตจากแมปครับเขาอยู่ประมาณ 3.5 กิโลเองเดี๋ยวเราจะไปกันที่คลองบางหลวงนะครับต่อกันเลยครับ ถนนค่อนข้างแคบมาก ครับเดี๋ยวเราไปคลองบางหลวงกันก่อนนะ ขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวในกรุงเทพนะครับอากาศค่อนข้างร้อนนะ แล้วก็ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อนๆต้องเตรียมหน้ากากกันมาด้วยนะถ้าจะมาขับมอเตอร์ไซค์เล่นเนี่ย
เอาละครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่คลองบางหลวงนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ได้ห่างไกลจากอู่เรือนะครับ ประมาณ 3.5 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ผมก็เลยพาเพื่อนๆไปชมนะครับ คลองบางหลวงเนี่ยเขาเป็นชุมชนเก่านะครับที่ เกี่ยวกับงานศิลปะซะส่วนใหญ่นะ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับเพื่อนๆ ซอยค่อนข้างแคบนะครับ
สถานีบางไผ่นะไม่ใช่คลองบางไผ่นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาตรงนี้ครับ นี่เลยเพชรเกษม 20 นะครับ แล้วซ้าย
ผมลืมบอกไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่นั่งรถไฟฟ้ามานะครับ ให้ลงสถานีบางไผ่นะครับ เดินทางสะดวกและง่ายกว่านะครับ แล้วค่อยต่อวินมอไซค์เข้าไปนะครับ
เราถึง คลองบางหลวงแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปจอดรถในวัด วัดทองศาลางามนะครับโทษครับ เราเข้าไปจอดรถในวัดได้เลยนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้เนาะ
ผิดทาง ต้องไปอีกทางนึง อันนี้ เลยวัดไปก่อนนะ เลยวัดไปก่อน แล้วก็มาเข้าตรงนี้นะ เข้าข้างวัด โอเค ด้านใน น่าจะหาที่ว่างๆจอดได้เลยเรา ตรงนี้จอดรถได้ใช่ไหมครับ ครับเขาจอดฟรีไหมครับอันนี้ เขาจอดฟรีใช่ไหมครับ นี่ขอบคุณครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราถึงคลอง บางหลวงแล้วนะครับตลาด คลองบางหลวงนะครับเราจอดรถกันในวัดกำแพงเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินชมตลาดนะครับว่าตลาดน้ำเขาเป็นยังไงบ้างนะ รู้สึกว่าน่าจะต้องเดินเข้าทางนี้นะครับเกี่ยวกับ ศิลปะนะบ้านศิลปะของบ้านศิลปิน คลองบางหลวงนะครับเข้าทางนี้นะ ใช้เวลาที่นี่ได้คุ้มค่ามากเลยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ รอบๆคลองนะครับ คลองบางหลวงนะ โอ้ดูดิรองเท้าเต็มเลยเขาไม่ได้ขายรองเท้ากันนะครับเพื่อนๆนี่เขาประดิษฐ์กันนะ นักประดิษฐ์จะอยู่นี่ซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นการทำแบบ DIY นะงานศิลปะนะครับ มีทำกำไลแล้วก็ทำที่ห้อยมือถือสร้อยคอ ข้อเท้านะครับ เริ่มต้น100แล้วก็160นะ เขามีภาษาไทยด้วย เมื่อกี้เราไปอ่านภาษาอังกฤษ ก็จะมีกำไลข้อมือนะ100 บาทเราต้องทำเองนะแล้วก็สร้อยคอสายห้อยโทรศัพท์กำไลข้อเท้านะ เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศรอบๆก่อน นะครับเกี่ยวกับงานศิลป์ซะส่วนใหญ่นะจะอยู่ที่นี่นะ อันนี้เป็นทางขึ้นนะครับ Artist House นะ บ้านศิลปินโอ้ เมื่อก่อนไม่มีนะอันเนี้ย ที่เคยมาไม่มีอันนี้นะครับ น้องเจนมาเยือนแล้วครับน้องเจน
ตรงนี้คนเยอะมากเลยครั้งที่แล้วก็มาร้านนี้ นี่เป็น Artist House นะครับ Bangkok ตัวนี้เป็น โซน คล้ายๆว่าภาพศิลปะเนาะ ก็น่าจะมีประมาณเท่าที่เห็นนะมีแค่นี้นะ คนแน่นมากเลยนะตรงนั้นนะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปสุดนะครับ โทษนะครับ ขอถามหน่อยตรงถ้าข้ามฝั่งนี้ไปมันเป็นงานศิลปะเหมือนกันไหม
อ๋อไม่เป็นค่ะเป็น
อ๋อไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมครับมีแค่ตรงนี้เหรอ อ๋อ ขอบคุณครับ พี่เขาบอกว่าถ้าข้ามไปฝั่งตรงเนี้ย ข้ามไปฝั่งตรงนี้คือไม่มีอะไรแล้วนะก็คือโซนแค่ตรงนี้ครับ ที่เป็นงานศิลปะก็จะอยู่แค่ตรงนี้กับ เส้นนี้เท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปเดินไปดูสุดทางกันดีกว่า ก็มีแค่ตรงนี้อย่างที่พี่เขาบอกเนาะ สุดทางก็จะเป็นวัดนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นวัดแล้วนะครับ แล้วก็มีล่องเรือนะ ชมวิวตรงนี้ชมวิวรอบคลองนะครับ นี่เรือกำลังเทียบท่าเลย ไปแล้วเราย้อนกลับไปดูทางเดิมกันครับเพื่อนๆ
ครับและคลองบางหลวงนะครับก็เป็นสถานที่รวมศิลปินชื่อดังมากมายนะครับอย่างเช่นตัวพวกเราเองนะครับผมสำหรับใครที่พอจะมีเวลาว่างนะครับให้มาคลองบางหลวงนะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับงานศิลปะนะครับถูกใจทุกคนแน่นอนครับ
ตรงนี้เหมือนจะเป็นท่าเทียบเรือนะครับ นี่เลยห้ามผ่านนะห้ามลงมันเป็นพื้นที่ชำรุดนะครับตรงนี้ระวังด้วย ก็พี่เขาก็จะตรงนี้ก็จะมีแบบขายสำเร็จรูปนะ ใครที่อยากทำเองก็ต้องไปร้านตรงด้านนู้นนะครับ ทำเอง เดี๋ยวเราไปร้อยลูกปัดกันดีกว่าเพื่อนๆเดี๋ยวถอดรองเท้าตรงนี้นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<chuckles> จะร้อยข้อมืออะครับ
ข้อมือ100 บาทสร้อยคอ180จะเงินสดหรือสแกนดีคะ
ครับ เดี๋ยวสแกนครับ
สแกนด้านนี้ได้เลย
ก็ราคาเท่ากันใช่ไหมสร้อยหรือข้อมืออะไรเงี้ย
อ่า ข้อมือ100 บาทสร้อยคอ180
อ๋อโอเคครับ รับสร้อยตรงนี้แล้วก็ไปหยิบตรงนี้
ค่ะอันนี้ข้อมือนะคะ
ครับ
ให้ สักครู่นะคะรอนะคะ
ครับ
อันนี้จับเส้นสีเขียวชิดกันอย่างนี้เอาลูกปัดร้อยใส่เข้าทางด้านนี้นะ
ครับ อ๋อ
วัดข้อมือว่าพอดีหรือยัง
ครับ
ถ้าเสร็จแล้วมาด้านนี้ให้พนักงานมัดให้นะคะขอบคุณค่ะเดินเลือกลูกปัดได้เลย
ครับ เอาลูกปัดใส่ในนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ลองวัด
โอเค
สวัสดีค่ะ
โทษครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปร้อยข้อมือกันเพื่อนๆนะ ก็เราจะจ่ายตังค์เสร็จแล้วนะเราจะได้ เชือกมาแบบนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวร้อยเข้าทางช่องสีเขียวตรงนี้แล้ว ตรงนี้ก็คือเรามาเลือกลูกปัดก่อนว่าจะไปเอาแบบไหนนะ เขามีหลากหลายให้เลือกเลย แล้วแต่ที่เราดีไซน์เลยนะแต่ผมจะเอาเป็น ช่วงนี้หน้าร้อน หน้าร้อนจะเอาเป็น สีฟ้าดีกว่า เนาะเอ้ยตรงนี้ก็มีเว้ย ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นสีฟ้าตรงนี้แล้วก็ เอาสีฟ้าอย่างนี้นะครับ
ครับและที่คลองบางหลวงนะครับเพื่อนๆจะต้องหาเวลามานั่งร้อยลูกปัดหรือทำกิจกรรมอย่างอื่นงานศิลปะนะครับโดยที่เราไม่ต้องเร่งรีบอะไรเลยนะครับ สำหรับที่คลองบางหลวงนะครับเราต้องใช้เวลานานนะครับเพราะว่า อย่างที่ผมไปประกอบลูกปัดเนี่ยทำข้อมือเนี่ยครับ คือบางทีใส่เข้าไปแล้วเนี่ยสีมันไม่โดนใจหรือว่า มันดูสเปะสปะอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องรื้อแล้วก็ทำใหม่นะครับ แล้วก็มีชาวต่างชาตินะครับที่เขาเข้ามาวาดรูปหรือว่า เล่นระบายสีอย่างอื่นก็มีนะครับกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับงานศิลปะใครที่ชื่นชอบนะครับผมแนะนำเลยครับ เราอยู่ที่นี่ได้ทั้งวันเลยนะครับ
นะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปให้เขามัดกัน มัดได้ไหม
อันนี้ขอวัดข้อมืออันนี้วางได้เลยค่ะขอวัดข้อมือหน่อยนะคะ
อันนี้ ครับ ได้ใช่ไหม
อันนี้ลูกค้าเพิ่มอีกสัก2 เม็ดได้ไหม แต่ตอนมัดมันจะแน่นกว่านี้อีกอะค่ะ
ได้ อ๋อโอเคเดี๋ยวผมไปหยิบมา <chuckles>
อันนี้อะไรสีฟ้าโอเค นะครับ เพิ่ม2 เม็ด ครับ
ค่ะ หนึ่ง นี่โอเคนะคะ
ครับ
แล้วลูกค้าอยากให้มันเป็น pattern ใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้มันเป็นน้ำเงินติดกันอย่างนี้ลูกค้าเอาสีฟ้าเพิ่มอีกเม็ดหนึ่งไหม
อ๋อครับ <chuckles> สีฟ้า งั้นสีฟ้าเพิ่มอีกอันหนึ่ง นี่ครับ
ได้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ได้ข้อมือแล้วครับ สีฟ้าอุ๊ยโทษครับ <chuckles> อันนี้ได้ข้อมือแล้ว แต่ถ้ามันไม่ได้ไงก็เอาออกได้ ไปครับเพื่อนๆเรา ก็วันนี้เรามาขับรถเล่นฝั่งธนนะครับ วันนี้ก็ น่าจะพอเป็นไกด์ไลน์ให้เพื่อนๆได้นะ
ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบงานศิลปะนะครับ หรือว่ามีงานศิลป์ artist อะไรพวกนี้นะครับ ผมแนะนำเลยให้มาตลาดน้ำคลองบางหลวงนะครับ เราจะใช้กิจกรรม ทำกิจกรรมที่นี่ได้นานมากเลยนะครับผม และสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับเพื่อนๆ